ใคร เอฟ ซี ของ มายอาโป เตรียมเลยนะครับ บอกเลยว่าเป็นการรอคอยในรอบ สาม ปีและแน่นอนที่สุด ซีรีส์เรื่องใหม่ล่าสุดของ มายอาโป ทุกคน ตอนนี้ต้องมาดูกันเลยนะครับ นี่สยามพร้อมที่จะ unbox กับ Shine ในมีอะไรบ้างที่จะบ่งบอกเป็น hint อะไรกับ มายอาโป หรือเปล่า และที่สำคัญที่สุดคงได้ดูกันไปแล้วใช่ไหมครับ กับตัวอย่างหูภาพสวยมากๆ และแน่นอนครับว่าบอกเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับศิลปวัฒนธรรมสังคมอะไรต่างๆในช่วงปี สองพันห้าร้อยสิบสอง เฮ้ยมันดีมากๆจริง และคราวนี้เราจะมา unbox Shine ที่จะ on air ทาง วี ที วี กันก็ช่อง เจ็ด ด้วยนะเอาไปดูกันข้างในมีอะไรบ้าง นี่เลยเปิดพร้อมกัน นี่ทุกคน เฮ้ย แค่ตัวฟอนต์อักษรก็บ่งบอกแล้วว่ามันคือมันมีความเป็น แปดสิบ เก้าสิบ ใดๆเนี่ยทุกคนเห็นปะฟอนต์ของ Shine เนี่ยนะครับ มานี่ก่อนเลยทุกคน ซองจดหมายผมแล้วก็มีออริกามิอ่ะเดี๋ยวค่อยมาดูข้างในกันนะ แล้วก็มีอีกสิ่งหนึ่งทุกคน นี่เลย beoncloud แล้วก็แบบเหมือนก็เป็นพวงกุญแจ เฮ้ยเขาเหมือนก็เป็นซีดี คือนึกออกปะว่าในยุคสมัยนั้นนะคือซีดีเทปอะไรที่เป็นยุคนั้นนะอ่ะเรามาดูกันครับข้างในเป็นอะไรนะมีซองจดหมาย ก็มีโปสการ์ดครับทุกคนมีโปสการ์ดนะครับ และฟอนต์แบบเป็นฟอนต์สมัยก่อนนะทุกคนเป็นฟอนต์โปสการ์ดไปรษณียบัตรเนี่ยคือมันทำให้เราแบบ nostalgia ไปถึงยุคสมัยนั้นนะว่าแบบยังต้องส่งจดหมายคุยกัน นี่ทุกคนแล้วก็เป็นโปสการ์ด Shine วี ที วี Original นะครับ มีตัวของนักแสดงนำนะครับ มีมายอาโป แล้วก็มีสนด้วย แล้วก็มีพี่นกสินใจเยอะแยะมากๆเลยนะ ถ้าใครได้ดูตัวอย่างแล้วบอกเลยว่าคุณต้อง happy เดี๋ยวสยามขอไปเขียนโปสการ์ดก่อนนะ มีอีกทุกคนออริกามิอ่ะแต่ในความออริกามิครับเขาก็จะแบบมีเป็น อ๋อ ให้เราพับ เอ้ยนี่เขาแบบเป็นมีหลักสีสันให้เราพับเลยทุกคน นี่ เอ้ยด้วยความเป็นสีสันต่างๆเนี้ยมันคือมีความบ่งบอกเรื่องราวภายในซีรีส์ Shine หรือเปล่าทุกคน เนี่ยมีสีสันที่หลากหลาย อารมณ์หรือเปล่า หรือยุคสมัยนั้นๆ เนี่ยทุกคนมีความสีสันหลากหลายมากๆ ว้าวมากๆเลยนะครับซีรีส์ Shine นะครับต้องบอกว่าเป็นเกย์ซีรีส์เลยนะและบอกเลยว่าในความเป็นเกย์ซีรีส์ที่เขาไม่ได้เน้นย้ำของเขาว่าเป็น boy love แน่นอนว่าเรื่องของอารมณ์ของหนัง เรื่องของรายละเอียดเรื่องของ detail ต่างๆของหนังอะมันจะต้องมีรายละเอียดที่มันลึกซึ้งอะไรแน่นอนเลยนะครับและที่สำคัญเป็นมายอาโปถ้าใครติดตามมาตั้งแต่ KinnPorsche นะครับคราวนี้ KinnPorsche ส่งต่อมาถึง Shine รายละเอียดจะเป็นไงต้องไปดูกันนะครับ on air สอง สิงหาคมทาง วี ที วี และความว้าวไปก่อนนั้นก็คือทางช่อง เจ็ด เอช ดี สี่ทุ่มสิบห้า นะครับ ติดตามได้ทุกช่องทางเลย แต่สยามจะมาบอกไว้ก่อนว่าถ้าทางช่อง เจ็ด เอช ดี นะครับ จะเป็น Acoustic Version แต่ถ้าทาง วี ที วี จะเป็น Orchestric Version นั่นหมายความว่าเวอร์ชัน uncut จะดูได้ทาง วี ที วี นะทุกคนคอยติดตามมาเลยนะครับ เพราะว่าสยามดูตัวอย่างมาแล้ว เฮ้ย ดีจริงๆทุกคนหนึ่งความงานภาพ ความรายละเอียดของตัวละคร ความน่าสนใจของตัวซีรีส์และที่สำคัญซีรีส์เรื่องนี้นะครับได้รับการสนับสนุนจากทางทักก้านะครับซึ่งเป็นองค์กรที่ส่งเสริมเรื่องของซอฟต์พาวเวอร์ของภาครัฐนั่นเอง งานนี้ไปไกลโกอินเตอร์แน่นอน ถ้า KinnPorsche ไปไกลระดับโลกขนาดไหน ต้องคอยติดตามไปครับว่าซีรีส์ Shine จะไปยิ่งใหญ่ขนาดไหน รอพร้อมกัน สอง สิงหาคมนี้แน่นอนเดี๋ยวสยามจะต้องตามติดกับซีรีส์เรื่องนี้ต่อไป ใครรอดูแล้วพิมพ์มาบอกกันครับ